พ่อ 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 เห็นผ้าอนามัยแม่หรือเปล่าเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งอ่ะมันหายไปไหนเนี่ย
ผ้าอนามัยอะไร
ผ้าอนามัยแม่ไงมันเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งอ่ะ หาไม่เจอเนี่ย
อ๋อโอ้ย พ่อมาใส่เอง
เอ้าเอาไปใส่ได้ไงเป็นผู้ชาย
เอ้า ก็พ่อเห็นเขาโฆษณาว่าใส่แล้วจะหลับสบายหลับสนิทตลอดคืนใส่แล้วจะหลับสบายหลับสนิทตลอดคืน พ่อก็เลยมาใส่ พ่อก็เลยมาใส่
ไปซื้อออกไปซื้อมาให้ใหม่เลย ใครสั่งใครสอนให้เอาไปใส่